สวัสดีครับผมเอก ดี พี อาร์ นะฮะ หลังจากที่ใครได้ติดตามนะฮะคลิปของหนุ่มเสกนะครับผม ครั้งที่แล้วนะฮะคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับใครได้ชม ห้าร้อย เอส ซี แอล ดับเบิลยู หนึ่งสองหก นะครับ บางท่านนะครับบอกเลยว่ามาไม่ทันต้องกราบขออภัยเพราะว่าสไตล์รถคลาสสิกที่นี่เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่า ไปไวมาไวนะครับไปไวมาไววันนี้นะครับได้มาอีกหนึ่งคัน ได้มาอีกหนึ่งคันนะครับเป็น Mercedes-Benz สามร้อย ซี อี ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าสอง คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะครับเดิมอะไรบ้างนะฮะ บอดี้ตัวถังเดิมเครื่องยนต์เดิมนะครับแล้วก็ล้อแม็กเดิมนะครับจะเดิมแค่ไหนหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับอยู่ข้างหลังของผมแล้วนะครับผมเอาละครับหนึ่งเก้าเก้าสองนะฮะรถคลาสสิกต้องต้องบอกเลยว่านะครับทุกวันนี้นะฮะบนท้องถนนเนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเห็น สำหรับบอดี้หนึ่งสองสี่ที่เป็นสามร้อย ซี อี นะ แต่ถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยโอเคครับมีครับ ถึงมีแต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับวันนี้นะครับพาชมรถเก่าเก็บเลย เก่าเก็บในตำนานนะฮะคันนี้นะครับ ดูครับ คันนี้เป็นกาบเรียบนะครับกาบเรียบนะครับแล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับแซมตรงบริเวณกาบนะครับอะไหล่คันนี้ค่อนข้างครบ เดิมทุกชิ้นนะฮะค่อนข้างครบเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ ขอบคิ้วยางนะฮะขอบกระจก ยังใหม่ยังไม่เปื่อยนะครับนี่ฮะผมชอบมากเลยสองประตู ซี อี นะครับผมอ่าไม่ได้ดัดแปลงนะฮะมาอย่างนี้จากศูนย์จากป้ายแดงเลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขอบสิบห้า เป็นล้อแม็กแท้เดิมตรงรุ่นเลยนะครับนี่ฮะล้อแม็กแท้ต้องเป็นลายนี้เลยนะครับผมสวยๆนะฮะสองประตูคูเป้นะครับไฟท้ายนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับนี่ฮะ รุ่นของเขาสามร้อย ซี อี รถเก่ารถคลาสสิกนะฮะผมบอกได้เลยว่า ทุกวันนี้นะครับราคา มันค่อนข้างที่จะขยับสูงขึ้นมากๆถ้าเราเก็บดีดูแลดีนะครับเวลาเราออกต่อไม่เจ็บตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เขาหากันแล้วก็ได้รับความนิยมกันสูงมากๆเลยนะครับผมอ่ะนะครับพอเราดูภายนอกเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะพาชมภายในนะครับว่าจะเดิมแค่ไหนนะครับผมมา นี่ฮะขออนุญาตเปิดนะครับ แผงประตูนะฮะ ยังคงเน้นความเดิมนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับพร้อมกับ memory สองจุดนะครับอันนี้ของเดิมเลยนะ เบาะก็เป็นสไตล์ทรงเดิมของเขาเลยนะครับอ่าดูดิฮะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับช่องแอร์นะครับก็สวยเดิมนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับนะครับเครื่องเสียง เจ วี ซี นะฮะฟังแบบเพราะๆเกียร์ออโต้นะครับคันนี้อ่ากระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานเลยนะครับคันนี้นั่งได้สองบวกสองนะฮะ หมายความว่านั่งได้สี่ท่านนะครับหน้าสองหลังสองนะครับผมนี่ฮะ เวลาเราขยับขึ้นนะครับ เวลาเราขยับขึ้นก็ไม่ยุ่งยากนะครับเห็นไหมฮะเบาะข้างหลังก็ยังสวยงามนะครับไม่มีขาดนะครับ กลิ่นความหอมของหนึ่งสองสี่เนี่ยมันต้องกลิ่นแบบนี้เลยนะครับผมอ่าใครที่กำลังมองหารถ คลาสสิกนะครับคันนี้อายุสามสิบกว่าปี ผมอยากจะแนะนำเลยว่า หนึ่งสองสี่นะฮะสามร้อย ซี อี เนี่ยมันเป็นรถที่น่าสะสมมากๆนะครับผมอ่ะนะครับ ไปะเดี๋ยวเรานะครับมาดูข้างหลังกันต่อนะครับทางนี้นะ อ่านะครับนี่นะครับ ฝั่งทางด้านนะครับคนขับนะครับนี่ฮะแผงประตูนะครับฝั่งทางด้านคนขับเดิมๆเลยนะครับ ลายไม้สวยๆเลยนะฮะคันนี้นะครับมือจับกระชับ แข็งแรงแน่นหนานะครับอ่านะครับกาบนะครับนี่ฮะกาบบันไดตีตรา Mercedes-Benz นะครับเบาะสวยๆนะฮะพวงมาลัยนะครับสี่ก้านมีแอร์แบ็กด้วยนะครับหน้าปัดนะครับใสๆเลยนะครับไม่มีแมลงตายเลยเห็นไหม คอนโซลนะครับสภาพใหม่มากๆอันนี้คือของเดิมนะครับเราไม่ได้ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกันต่อเลยนะครับกับข้างหลังนะ นี่ฮะ อ่านะครับดูครับดูที่เก็บของนะครับ กำมะหยี่อันนี้คือของเดิมติดรถมาเลยนะฮะสภาพใหม่มากๆนะครับแล้วก็นี่ฮะ อ่านะครับนี่ครับยางอะไหล่แม่แรงนะครับมีพร้อมเลยนะครับสภาพถือว่านะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องเครื่องกันนะครับ สำหรับนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากได้รถรุ่นนี้นะครับสามารถนะครับที่จะเอารถมาเทิร์นได้นะครับผมนี่ฮะโอ้โหห้องเครื่องนะฮะดูครับ สามพัน ซีซี นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมหกสูบขับหลังนี่ฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะจากศูนย์จากป้ายแดงเลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหนะ สภาพนะครับผมบอกได้เลยว่าหนึ่งเดียวในรุ่นนะครับ ถ้าเราจะสะสมนะฮะถ้าจะเล่นรถกันจริงๆต้องเอานะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับเครื่องยนต์เดิมมันจะมีราคาในเวลาขายต่อออกต่อเนี่ยนะครับเขาจะไม่กดเราเพราะว่ามันมีราคาแล้วก็ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากๆถ้าเป็นสภาพแบบคลิปๆเลยนะครับห้าถึงหกแสนนะครับวันนี้นะครับเราเปิดตัวเลขเดี๋ยวมาฟังราคากัน เดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับสำหรับ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะเบนซ์ สามร้อย ซี อี ราคานะครับ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับขออนุญาตขายสดนะครับใครสนใจนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนคุณสพันธ์นะครับแล้วก็ฝากนะครับ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ แอทไซน์ ดี พี อาร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับพิกัดร้านนะครับ ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเราเปิดทุกวันขอฝากคลิปนี้ด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ